สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับคืนนี้เนื้อหาของรายการเจาะใจน่าจะตรงกับคำกล่าวที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับว่า ความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติก็คือการพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักจะเป็นบุคคลหรือสิ่งของก็ตามแต่เพราะว่าแม้แต่ความตายเองนะครับถ้าเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เราคงไม่รู้สึกอะไรแล้วเพราะเราจากไปแล้วแต่ถ้าเรายังอยู่แต่สิ่งที่เรารักหรือคนที่เรารักจากเราไป นี่จะเป็นความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำถามคือ เราจะจัดการกับความทุกข์เหล่านี้ได้อย่างไร แขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะครับคุณเจี๊ยบวรรธนาวีรยวัฒนะเพิ่งจะสูญเสียสามีชื่อคุณกบนะครับนิมิตจิตรานนท์คุณเจี๊ยบบอกว่านี่เป็นความสูญเสียเป็นความทุกข์ความเศร้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เธอมีชีวิตมาและเรื่องนี้ยากที่จะก้าวผ่านพ้นไปได้จริงๆ
นิมิตจิตรานนท์ถือเป็นนักดนตรีและนักแต่งเพลงฝีมือดีที่คนในวงการต่างให้การยอมรับ ผลงานที่ผ่านมาในอดีตเคยเขียนเพลงดูดาวให้วงตาวัน
นี้มามองดาว บน ฟ้า ฟ้าไม่มีดาวดับ
เป็นโปรดิวเซอร์ให้ศิลปินวัยรุ่นที่โด่งดังในอดีตเช่นแอนเดรีย สวอนเลส และบัคบันจี้ รวมทั้งทำดนตรีประกอบหนังและรายการทีวีมามากมายไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ฝันหวานอายจูบและเพลงประกอบละครซิทคอมเนื้อคู่ประตูถัดไปในด้านชีวิตส่วนตัวนิมิตจิตรานนท์ได้ร่วมงานเป็นเบื้องหลังความสำเร็จให้เจี๊ยบวรรธนาในหลากหลายอัลบั้มและจากความชื่นชอบและทัศนคติที่คล้ายกันจึงทำให้ทั้งคู่จึงตกลงปลงใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมากว่า 13 ปีโดยมีทายาท2คนคือเด็กหญิงเนปาลและเด็กชายทิเบต และมาถึงผลงานชิ้นล่าสุดคู่รักนักดนตรีและนักเดินทางเจี๊ยบและนิมิตได้ร่วมกันเดินทางตามความฝันอีกครั้งกับการเริ่มเป็นผู้ผลิตรายการสารคดีรอยเท้าความฝันผู้คนดนตรีทางไทย PBS แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อกบนิมิตประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตระหว่างเดินทางไปถ่ายทำรายการที่เมืองพุทธคยาประเทศอินเดียเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและจากไปด้วยวัยเพียง 42 ปีท่ามกลางความเสียใจและอาลัยของครอบครัวและเหล่าคนในวงการดนตรี
แล้วตอนนี้รายการเจาะใจก็ขอต้อนรับคุณเจี๊ยบวรรธนาวีระยวัฒนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ในฐานะคนรู้จักกันก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแต่ในเรื่องความเชื่อทางศาสนาของผม ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณกบก็น่าจะอยู่ในที่ที่สงบและก็เป็นสุคติ
ค่ะ
เราในฐานะคนที่ยังเหลืออยู่ก็มีหน้าที่ทำความเข้าใจกับเรื่องนี้และดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณเจี๊ยบเคยบอกว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้จะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตครอบครัวกำลังอยู่ในช่วงที่ทุกอย่างถูกต้องเหมาะเจาะลงตัวที่สุด
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นไงครับ
ช่ว ง 3 ปีหลังเนี่ยเราค่อนข้างจะลงตัวกันก่อนหน้านี้ชีวิตมันก็มีปัญหาตามปกติ
ครับ แต่งมากี่ปีฮะ
13 ค่ะกำลังจะครบ
13ปี
13 วันที่ 16 มิถุนายนเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการเหวี่ยงกันปะทะกัน เพราะว่าติดกับติดอยู่ด้วยกันนะพี่คั่วกันมาแบบรุนแรงมากทีนี้
อืม ครับ อ่า
3 ปีสุดท้ายเป็นปีที่ค่อนข้าง fit in ทั้งหมด ทั้งเรื่องงานที่ลงตัว ทั้งเรื่องความเข้าใจที่เรามีให้กัน
ครับ
ลูกเต้าอะไรก็ตามแต่ช่วงต้นปีเจี๊ยบรู้สึกว่าชีวิตมันช่างสมบูรณ์เหลือเกิน
อืม
แต่ว่าเจี๊ยบโชคดีนิดนึงตรงที่ว่าเจี๊ยบเป็นคนโชคดีที่รู้ว่าตัวเองโชคดี
อืม
เพราะฉะนั้นเจี๊ยบก็จะ spend มันทุกวันด้วยอาการที่ค่อนข้างคุ้มค่าค่ะ คือขอบคุณทุกวันที่เรามีชีวิตที่ดี
อืม อืม
ในช่วงนั้น
ไม่ได้อยากได้อะไรมากกว่านี้ขอให้รักษาสภาพที่มีความสุขนี้
ใช่ค่ะ
ไว้ให้ได้นานหรือตลอดไปยิ่งดี
ใช่ค่ะ
เมื่อคนทุกคนเจอสภาพแบบนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าในที่สุดเราดำเนินชีวิตมาจนเจอเหมือนเป้าหมายแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่ามันจะยั่งยืน
ใช่ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงมันจะไม่ใช่เช่นนั้น
ค่ะ ก็โหดนิดหน่อย เพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยเราไปตั้งเป้าไว้ว่าเราจะแก่ตาย ทำไมเราถึงมั่นใจว่าเราจะแก่ตายก็ไม่ทราบ
อืม
เราก็เลยเตรียมการไว้แต่ตอนที่เราจะแก่ว่าฉันจะกุมมือเธอ เราฝึกมรณสติด้วยกัน
อืม
ฝึกจากก่อนจาก ฝึกตายก่อนตาย แต่ไม่ได้ฝึกว่ามันจะไป
อ่าฮะ แบบฉุกเฉิน
ในแบบที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ฉับพลัน ครับ ทบทวนพื้นเพหน่อยคุณเจี๊ยบเป็นนักร้องที่เรารู้จักคุ้นเคย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วงานประจำทำอะไรช่วยกับคุณกบอะไรไหมครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้เจ๊เป็นผู้ช่วยเขากับรายการรอยเท้าความฝันผู้คนดนตรีเป็นรายการสารคดีนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นเจ๊เป็นช่างภาพค่ะ เจ๊เป็นคนถ่าย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วคุณกบเป็นโปรดิวเซอร์
คุณกบเขาเป็น host เป็นโปรดิวเซอร์เป็นคนทำเพลงประกอบ เป็นคนเขียนสคริปต์ คือเราทำกันแค่2คนค่ะ
อือฮึอือ
เพราะว่าเราต้องการไปต่างประเทศกันแบบตามลำพังด้วย แล้วก็เคยมีทีมงานเคยมีผู้ช่วยบ้างในกรณีที่เราแยกเทปกันในช่วงที่มันทำเทปไม่ทัน
ครับ คือเรียกว่าเป็นในแง่ชีวิตครอบครัวเนี่ยเป็นสามีภรรยา
ค่ะ
ในแง่การงานก็เป็น buddy เลยอะ
ใช่ค่ะ
รู้มือรู้ใจกันหมด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะลูกกี่ขวบครับ
12 คนหนึ่งแล้วก็ 8 คนหนึ่งค่ะ
อืม วันที่นำไปสู่อุบัติเหตุครั้งนี้
ค่ะ
เริ่มจากคุณกบตั้งใจจะทำอะไรครับ
จุดประสงค์หลักของเขาคือเนื่องจากปีนี้มันฉลองครบรอบพุทธยันตี 2,600 ปี
ครับ
ประเด็นของเขาคือเขาต้องการทำให้เห็นว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นมนุษย์ที่มีทุกอย่างเท่าเราเลย เพียงแต่ว่ามีบุญญาธิการมีการสะสมบุญมา
อืม
แต่สิ่งที่ท่านค้นพบคือค้นพบการพ้นทุกข์
อืม ครับ
เขากำลังต้องการ present ในแง่ที่ว่าเราทุกคนดำเนินไปถึงจุดนั้นได้ถ้าเรามีสติเช่นนั้น
อืม
ถ้าเรายึดถือธรรมะเช่นนั้น
คุณกบก็ต้องเดินทางไปสังเวชนียสถาน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งเขาพยายามที่จะให้ทัน on air ในวันที่ 4 มิถุนาซึ่งเป็นวันพระใหญ่
ครับ
ค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องไป
4 มิถุนาที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ทีนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจี๊ยบเดินทางไปต่างประเทศกับเขาทุกเดือน เดือนละ 10 วัน
ครับ
เขาก็เปรยว่าเขาเป็นห่วง
ครับ
พอเขาเปรยดังนั้นด้วยความที่เจี๊ยบเห็นว่าเขาจะไปทำเรื่องพระ
ครับ
ทำบุญ เจี๊ยบก็เลยพูดขึ้นมาเลยว่างั้นหนนี้ไปเอง เดี๋ยวเราดูลูกเอง
อืมไปกี่คนครับ
ไปกัน2คนค่ะ ก็ชวนเพื่อนสนิทเขาซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์รายการดนตรีกวีศิลป์ไป
อืม
ก็เดินทางในเย็นวันที่เราลากัน ก็เป็นการลากันแบบปกติที่คิดว่ายังไงจะต้องเจอกัน
อืม
ก็กอดลากันแบบปกติค่ะพี่แบบที่
แบบว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็มาเจอตามแผนนี่กี่วันฮะ
ค่ะ ไปกันแค่8วันค่ะ
สัปดาห์เดียวว่าง่ายๆอ่าฮะเดี๋ยวก็เจอกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งเจี๊ยบจะเป็นคนไม่เช็คอะไรเลย กระทั่ง route ที่เขาไป flight ที่เขาไปเขาอยู่เมืองไหนอะไรยังไงตอนแรกเจี๊ยบไม่ทราบเลย
ครับ
เพราะว่า1เขาเป็นคนค่อนข้างรอบคอบ และ2เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบ3คือเป็นการเดินทางไปดินแดนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คิดว่ายังไงพระก็คุ้มครองไงคะเจี๊ยบไม่กระทั่งว่าได้หันกลับไปมองเขาอีกเลยอะค่ะ
ครับ
เขาก็เดินออกจากบ้านไป เขาไม่ได้ให้เจี๊ยบไปส่งด้วย
อืม
คือมันเป็นการลากันแบบ
ไม่มันไม่แปลกนะจริงๆ
ค่ะ
เวลาผม ออกจากบ้านลาภรรยาและลูกเนี่ยก็น้อยๆแบบนี้เพราะผมไปบ่อยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
คล้ายกันมาก
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าครั้งไหนมันจะเป็นครั้งสุดท้ายไงคะ
เออ นั่นล่ะ
มันก็เลยไม่ ถ้ารู้ก็จะกอดนานกว่านั้นนะคะ
หลังจากนั้นกี่วันแล้วคุณได้รับรู้อะไรครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ
เลยแสดงว่าเขายังไม่ได้ทำ
ค่ะ ยังไม่ถึงเลยค่ะ
เดินทางไปยังไม่ถึงจุดถ่ายทำเลย
ค่ะเขาไปถึงที่นั่น4 ทุ่มเขาก็ขึ้นรถต่อเลย
อันนี้คือขึ้นเครื่องบินไปเมืองไหนฮะคยา
ไปกาลกาตาค่ะ
กาลกาตาก่อน
กาลกาตา
ซึ่งไม่ใช่แน่ต้องขึ้นรถไปอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อรถไปอีกประมาณ 8 ชั่วโมง ถึงจะถึงพุทธคยา ก็ปรากฏว่าขับรถจากกาลกาตาไปได้สัก 6 ชั่วโมง อีก 2 ชั่วโมงก็จะถึงคยาแล้วค่ะ
ครับ
คนขับเขาหลับ
เป็นรถเช่าที่อินเดีย
ค่ะ ซึ่งสภาพรถนั้นก็คือคนขับน่าจะเจ็บหนักมาก หรือไม่ก็อาจจะเกือบเสียชีวิตเหมือนกัน คือ
ไม่มีคู่กรณี
ไม่มีคู่กรณีค่ะ
ชนกับอะไรฮะ
คอสะพานค่ะ
อ๋อหลับในแล้วก็ออกนอกเส้นทางเข้าไปหาคอสะพานคุณกบนั่งตรงไหนครับ
หลับแบบหลับจริงจังใช่ค่ะ หลังคนขับค่ะก็คือกระดูกซี่โครงหัก2ซี่นะคะแล้วก็คงจะทิ่มปอดซึ่งในระยะนั้นเนี่ยสภาพตรงนั้นมันคือต่างจังหวัดของอินเดียนะคะ
ครับอาจจะหาสถานที่รักษาพยาบาลยาก
ไม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็นอนรออยู่อย่างนั้นรู้สึกจะอุบัติเหตุนี่ช่วง6โมงเช้าช่วง9โมงครึ่งเนี่ยเจี๊ยบทราบเรื่องแล้วอีกสักพักหนึ่งก็คือเสียแล้วอะค่ะ
ตอนคุณทราบคุณอยู่ในช่วงไหนกำลังทำอะไร
จริงๆแล้วเป็นเช้าวันธรรมดาที่ตื่นมาดูแลลูกปกติเลยเนื่องจากยังไม่เปิดเทอมแล้วก็มีโทรศัพท์เบอร์แปลกเข้ามาแล้วก็เพื่อนสนิทเขาก็โทรเข้ามาพอเจี๊ยบรู้เจี๊ยบก็เริ่มที่จะเช็ค agent ที่เขาติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเช็คจนไปได้เบอร์เจ้าของรถอะค่ะที่ปล่อยรถให้เช่าอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็โทรไปซึ่งเขาก็บอกแค่ว่าอ๋อโอเค two Thai people มา one date one okay ซึ่งวัน
ซึ่งไม่รู้ว่าวันไหนวันไหนเป็นวันไหนใครเป็นใคร
จริงๆแล้วเนี่ยเจี๊ยบรู้ว่าวันที่โอเคคือวันเพื่อนเพราะว่าภรรยาเขาโทรมาบอกก่อนว่าเขาได้คุยกันตอน 9 โมงครึ่งล่าสุดเพราะฉะนั้นก็คำว่า
อ๋อ
one date ก็ possible ว่าเป็นกบ
สำหรับคุณมันน่าจะเป็นฟ้าผ่าลงตอนกลางวันแสกๆ
เจี๊ยบรู้สึกเหมือนถูกกระชากเครื่องในออกไป <laughs> เหมือนไก่ถอดกระดูกค่ะพี่คือสิ่งที่เจี๊ยบคิดอย่างแรกคือเจี๊ยบต้องไฟเอาให้ได้ว่าเขาเสียแล้วแน่ๆแล้วก็ ไม่แน่ใจเรื่องสภาพร่างและจิตใจตัวเองก็รีบโทรหาเพื่อนสนิทแล้วก็โทรหาน้องอีก2คนให้มารับเด็กออกไปข้างนอกอะค่ะรับลูกออกไป
เพราะคุณยังไม่รู้ว่าตัวคุณจะ
ใช่ค่ะ
อยู่ในสภาพไหนหลังจากนี้และจะต้องทำอะไรอีกบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างน้อยในวันนั้นทั้งวันคงต้องโทรศัพท์ทั้งวันแล้วมันเป็นโทรทางไกลแล้วมันก็ต้องเช็คกันจนนาทีที่กงสุลไทยที่กาลกัตตาโทรมานะคะก็ เสีย
ร้องไห้ไหม
ร้องค่ะแต่มันร้องงงอะค่ะมันยังงงอยู่มากคือ ไอ้เหมือนในหนังอะค่ะที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วไปหมดแล้วมันก็ช็อกจริงๆแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยคือทุกคนเข้าชาร์จเจี๊ยบหมดเลย จริงๆเจี๊ยบรอดช่วงงานศพมาได้เพราะกัลยาณมิตรทั้งนั้นเลยพี่ทุกคนเอางานไปคนละอย่างสองอย่างแล้วทุกคนพูดคำเดียวว่าดูลูก เอาลูกให้โอเคเอาตัวเองให้โอเคเอาลูกให้โอเคอย่างอื่นไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ผมกำลังจะชื่นชมว่าคุณเจี๊ยบพอรู้ตัวว่าด้วยเหตุการณ์ขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
อีกสักไม่นานเราจะต้องขาดสติหรือควบคุม
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองได้ไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะ ค่ะ
จงรีบขอความช่วยเหลือทันที
ค่ะ
ต้องเดินทางไปจัดพิธีการหรือไปทำอะไรยังไงบ้างครับ
ใน2วันแรกเราดำเนินการเรื่องนำศพกลับค่ะซึ่งต้องกราบขอบพระคุณพระธรรมทูตไทยที่อินเดียที่นู่นมากก็คือพระอาจารย์นิพนธ์และพระราชรัตนรังสี
ครับ
ซึ่งท่านกรุณามากในเรื่องของการนำศพคือเคสของคุณกบเป็นศพแรกที่นำเป็น body กลับมา คือที่อินเดียเนี่ยปกติคนตายปุ๊บเขาจะเผาภายในวันเดียวจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสที่เอา body มาแค่เราหาฟอร์มาลีนก็ยากแล้วค่ะ แล้วก็ระบบเขาด้วยความที่มันเป็นอุบัติเหตุเราต้องผ่านการชันสูตรก่อน
ครับ
บังเอิญว่าพี่บินบรรลือฤทธิ์ที่ไปถ่ายละครที่นู่นเหมือนกันพุทธคยา พอไปเห็นว่าเป็นศพคนไทย ก็พี่บินกับทีมงานเขาก็เลยช่วยกันจัดศพ แล้วก็เจี๊ยบเป็นคนกราบบอกพระอาจารย์นิพนธ์ว่าช่วยทำศพให้เขาที่คยาหน่อย เพราะว่าเขาอยากไปถึงที่นั่นมาก ก็อย่างน้อยก็คือให้เขาได้ถึงพุทธคยา
คือเขาเกือบถึงอยู่แล้ว
อีก2 ชั่วโมง
ก็น่าชื่นชมคุณบินนะครับอยู่ที่เมืองไทยก็เสียสละอยู่นู่นไปเจอ
ใช่ค่ะ
ก็ช่วยอีก
ถ่ายละครก็ยังช่วยแล้วก็เป็นเจ้าภาพงานศพคืนแรกให้ด้วย ก็ยังไม่มีโอกาสเลยค่ะ ถ้าพี่บินดูอยู่ขอบคุณมากนะคะ ครอบครัวของคุณกบด้วยค่ะ
ชื่นชมคุณบินมากนะฮะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณผู้ประสานงานต่างๆประเด็นสำคัญแล้วฮะ
ใช่ค่ะ ทุกคน
ตัวเองจะมีวิธีคิดอย่างไรให้ ชีวิตดำเนินต่อไป จะบอกลูกว่ายังไงว่าพ่อเขา จากไปแล้ว
มันจะมีสิ่งละอันพันละน้อยมาคอยตอกย้ำเราว่าเราไม่มีคนคนนี้แล้วอะค่ะ จะบอกว่าพ่อไปทำเรื่องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นคนที่บอกเราว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ก็คิดถึงพ่อแล้วก็ เหมือนไม่ลืมแต่ว่า ทำให้ตัวเองรู้ตัวว่า พ่อก็อยู่กับเราแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็น
ก่อนจะไปชมเรื่องราวของคุณเจี๊ยบวรรธนาต่อในช่วงหน้า ตอนนี้เราไปพบกับช่วงเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องกันก่อนครับ เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้อง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องนะครับส่งผมสอนรามเทพิทักษ์มาอยู่ที่โรงเรียนวัดนางเล่วจังหวัดอ่างทองครับส่งผมมาทำกิจกรรมดีๆนะครับร่วมกับน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ครับผม เด็กในวัยนี้นะครับจำเป็นจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กิจกรรมกลางแจ้งที่ผมเลือกมาทำกับน้องๆก็คือ ไปกันเลยไป กีฬากลางแจ้งอย่างฟุตบอลจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงครับเล่นจนเหนื่อยแบบนี้คงจะหิวกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำอาหารให้น้องๆทานกันเพราะเจาะใจและโครงการมาม่าเพื่อน้องเห็นความสำคัญของอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการช่วยให้ร่างกายและสมองของเด็กวัยเรียนพัฒนาได้เป็นอย่างดีครับ มาม่าแดงเดือดคือเมนูเด็ดประจำวันนี้ ลวกเส้นมาม่าเย็นตาโฟให้เหนียวนุ่มมันก่อนนะครับแล้วตามด้วยเครื่องเย็นตาโฟจะทานแบบแห้งหรือน้ำก็อร่อยครับ เจาะใจและโครงการมาม่าเพื่อน้องนะครับขอมอบผลิตภัณฑ์มาม่าไว้ให้กับน้องๆทุกคนหมดนี่เลยครับผม